สำหรับ Mazda 2 Skyactiv เบนซินหรือ Mazda 3 CX3 CX5 ที่เป็นเครื่อง Skyactiv เบนซินนะครับ ถ้าตอนเช้ามีปัญหาสตาร์ทแล้วเสียงดังก๊อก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 สักพักหนึ่งแล้วพอเครื่องเริ่มอุ่นก็หายไปนะครับ อันนี้มันเกิดจากตัววาล์ว VVTi นะครับ มันเสียวาล์ว VVTi เนี่ยพื้นฐานคือมันทำหน้าที่บิดแคมนะครับ ให้เหมาะสมกับรอบต่างๆ โดยควบคุมผ่าน OCV valve นะครับ OCV valve เนี่ยจะเป็นตัว Oil Pressure Control Valve ที่จะควบคุมตัวเฟือง VVTi นะครับ เฟือง VVTi เนี่ยมันจะอยู่บริเวณที่หัวแคมฝั่ง ID นะครับ กรณีถ้ามันเสียนะครับ ก็เสียได้ 2 อย่างคือ 1 เสียจาก OCV valve ที่ทำให้ VVTi ไม่ทำงานนะครับ หรือ 2 ตัวห้องน้ำมันในตัวเฟือง VVTi นะครับ มันเสียมันสกปรกไม่สามารถกักแรงดันได้ การที่สตาร์ทตอนเช้าแล้วเสียงดังเนี่ยมันเกิดจากที่ตัวเฟือง VVTi นะครับ ด้านในเนี่ยวาล์วของมันไม่สามารถกักเก็บแรงดันระหว่างคืนได้ เพราะว่าเวลาเราจอดรถเนี่ยจะไม่มีแรงดันน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับ ถ้าเป็นเฟือง VVTi ที่ปกติ มันจะสามารถกักแรงดันข้ามคืนได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเฟือง VVTi ที่มีอาการรั่วนะครับ หรือไม่สามารถกักแรงดันได้เนี่ย เวลาเราสตาร์ทตอนเช้าเนี่ยน้ำมันมันจะไม่เต็มห้องทำให้มันสั่นแล้วมันก็เสียงดังนะครับสองนะครับเรื่องของการเสียหายนะครับ ถ้าเสียหายนะครับ อันนี้เสียงดังเป็นเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดเสียจนมันไม่สามารถกักแรงดันได้เลยเนี่ยลูกค้านะครับจะมีอัตราเร่งที่เหมือนรู้สึกว่ารถเหยียบสุดนะครับ แต่เร่งไม่ไปเพราะว่าเฟืองแคมนะครับมันไม่บิดให้เหมาะสมกับตามรอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหานี้นะครับ ก็แนะนำนะครับเข้ามาตรวจเช็คคือลองเช็คได้ 2 อย่างคือเช็คตัว OCV valve นะครับ2คือเช็คตัวเฟือง VVTi นะครับ ถ้าอันใดอันหนึ่งเสียนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนถามว่าใช้เวลาซ่อมนานไหมถ้านัดเข้ามาก็วันเดียวเสร็จครับ